สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ Lenso นะครับผมตัวนี้เป็นขอบ 18 นะครับ เป็นล้อที่เรียกได้ว่า หนึ่งในล้อที่สภาพดีที่สุดในร้านเราที่มีตอนนี้นะครับ ผมเป็นล้อ Lenso เลยนะ ตัวนี้ขอบ 18 นะครับล้อแท้ นะครับ ตัวนี้ในใส่จุกยิ้มด้วยเห็นไหมครับพร้อมใช้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อ นะครับ หลังล้อ นะครับ ล้อแท้นะครับ จะเขียนคำว่า Lenso นะครับ LENSO นะครับ Lenso นะครับล้อแท้นะครับ 100% Lenso ต้อง made in Thailand นะครับ Lenso ต้อง made in Thailand นะครับ แล้วก็เป็นขอบ 18 นะครับ กว้าง 8 นิ้วนะครับ 8.0J นะครับ 8 นิ้วนะครับ ผมตัวนี้นะครับล้อแท้แน่นอนนะครับ 100% นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นขนาด 5 รู 114.3 นะครับเป็นขนาด 5 รู 114.3 ใส่ได้กับรถ 5 รูมาตรฐานทุกคันนะครับ ยกเว้น 5 รู100 พวกอัลติส วิท พริอุส โคโรล่า เซต้าพวกนี้ใส่ไม่ได้ นะครับฟอร์ดโฟกัส 5 รู 108 ใส่ไม่ได้นะครับ นอกนั้นใส่ได้หมดร้อยละ 90 ในประเทศไทยใส่ได้นะครับสัดส่วนใหญ่รถที่วิ่งตามท้องถนนนะ ไม่นับพวกเบนซ์บีเอ็ม นะครับ ใส่ได้หมดเลย นะครับ อยากได้ขอบ 18 ราคาไม่แพงนะครับ ถูกกว่าเบิกใหม่สกินมานะครับ ผมขายให้เพราะว่าล้อพวกนี้เรา turn มาไม่แพง นะครับ ลูกค้าบางท่านนะครับ ซื้อล้อแฟชั่นแกะใหม่เลยนะครับยางใหม่ๆ วิ่งไป 3 วันภรรยาไม่ถูกใจนะครับ ต้องเปลี่ยนออกมา turn ร้านเราเพื่อใส่เป็นล้อเดิมมี นะครับ ของแบบนี้มีมาเรื่อยๆ ต้องกดถูกใจไว้ติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีล้อดีๆมานำเสนอจะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาเห็นอีกทีปุ๊บอ้าวไปแล้วเสียดายจังรอบหน้าไม่รู้มาอีกทีเมื่อไหร่ นะครับงั้นกดติดตามได้เลยนะ กด subscribe ไว้นะครับ ร้านเรา นะครับ อยู่พระราม2นะครับ บางขุนเทียนนะ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับ ผมชื่อก๊อฟนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ มาที่ร้านเราได้ ร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 200 เมตรนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ คลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อน สวัสดีครับ